เออ
เอาไหม เอา stand up ก่อน stand up stand up โอเคพ่อชื่ออะไร
ได้ไหมได้สิ ได้พ่ออย่างเดียว
พ่อชื่อบีม
ก็บอกได้สิด้วยนะพูดได้สิได้ด้วย
ได้สิ
ได้ไหมลูก
อันนี้ก็เส้นตื่นจังเลยวะเนี่ย
เอามันเวียนหัวลูกเอ้ย
แนะ แนะแนะแนะ แนะแนะแนะ แนะ แนะ
รู้ด้วยนะไม่ต้องผิดที
ติแนะ หนึ่งสองสาม สู้พ่อเหรอจะสู้พ่อเหรอฮะใส่นวมมาเหรอจะสู้พ่อเหรอโอ้ยนี่ ต่อยด้วยนะต่อยทำชีเสียงชีด้วยนะ
ไหน
อัญญาใส่สิ
เอามาสิของหนูอ่ะของหนูอยู่ไหนอ่ะ
ไอวาใส่เลย ไอวาใส่เลย
ไป
มาแล้ววันพันเกิร์ล
ใส่สองข้าง
ใส่สองข้าง
อืม
ไอวาขาเอาเหมียวเหมียวหน่อยได้ไหมคะ
ไปเลย
นี่มีการต่อยรวมกัน
โอ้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  อย่าทำอะไรพ่อ ฮะเราอะมือยังสั้นอยู่เลยจะมาทำอะไรพ่อ อันนี้นายคนละโอ้ย โอ้ เออไงลูก ฮะโอ้โอ้ หอมพ่อเหรอหอมพ่อไหมล่ะ หอมได้ไหม
จุ๊บปากจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บนะ ไหนไหนไหนอ่ะจุ๊บอีกทีได้ไหมจุ๊บอีกทีได้ไหมจุ๊บอีกทีหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บอีกทีได้ไหม อัญญามาจุ๊บพ่อก่อน
โอ้ย no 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 พี่ฟ้าเลย
พี่ฟ้าไปทำอะไรมา
ทำสีผม
ทำสีผม
หนูจำได้เหรอฝรั่งนะวันนี้
สวยอ่ะ
จำได้ด้วยเหรอ
นี่ก็โอดนี่มันได้เรื่อง
สวยนะสวยดี เลยบอกพี่ฟ้าบอกเอาแต่คนทำให้สวยกว่าว่ะ
มันเห็น
พี่ชายอยู่ไหนเนี่ย
พี่ชายกินอยู่
พี่ชายโอเคแล้วใช่ไหม
ยัง โอเคหนึ่ง
ใหญ่เลย
โอเคแค่หนึ่งคน
อัญญา
อุ้ยอุ้ย
อันนี้มันก็ได้พอ
อัญญานี่สไลเดอร์อัญญา เอาไหมล่ะ